โดดปลาตะเพียนใหญ่มานมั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 นโอ้จะมาหามไปติดพุทธ ปลากระดีเข้า วันนี้ได้ปลาหลากหลายชนิดขนาดท่านผู้ชม นี่นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับ วันนี้เชียงรายบ้านชวิน ฝนตกนะครับท่านผู้ชม น้ำก็เลยมาเนาะน้ำก็เลยหลากนะครับฝนตกตอนเจ้ามืดนะครับหาใหญ่ขนาดชวินก็เลยออกมาตกจำปลาลองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกับชวินเลยนะครับ เนี่ยครับตกจำน้ำหลาก มันจะเป็นขี้เหยื่อขี้โคนะครับใบไม้อย่างเงี้ยครับ มันจะนักหน่อยเนาะยกลำบาก ขอบคุณนะครับสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ สวัสดี เปิ่นเปิ่นปีปีที่อยู่ในไทยด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกทุกทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้ชวินนะครับ ชวินมีคำขอบคุณบ่มีหยังให้นักเนาะมีคำขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณหลายๆเนอะขอบคุณหลายๆ พี่น้องพี่น้องทุกคนนะครับ เปิ่นเปิ่นปีปี ป้าป้าแม่แม่ลุงลุงทั้งหลายนะครับไอ้อายทั้งหลายเนาะชวินขอบคุณหนักๆนะครับ ที่คอย support ชวินนะครับ มาแล้วปลาขาวปลาสร้อย ตัวงามๆครับท่านผู้ชม ยังนะตกจำในแอปปลาเจ๊กะ <laughs> ท่านผู้ชม โอ้ยังไปตั้งแต่ตำเดียวแอปปลา เตะเหรอมีอยู่ก้าท่านผู้ชม เหรอ <laughs> ตลก อ๋อเตะเหรอมีอยู่ก้าแอปเนียง แอปปลาไปแอปจีดก็ไปแอปอ่องอ้อ เออ เฮ้ย ปูทำแล้ว เนาะ ติดติดติด <laughs> หมานหมานหมาน หล่อนจะเลาะ ติดขีบหลังมัน นานมาแล้ว สองโตสองโต สองโตสองโต โดดนั่น ปลาขาวปลาขาว ไหลมาไหลมา โดดอีกา โดดอีนี่มนมน มาเข้ามาเข้ามา จะไปติดจะไปหลอด โดดนั่น ปลาขาวโหลงเออปลาตะเพียน มานมานมาน มาแล้วสองโตท่านผู้ชมปลาขาวกับปลาสร้อยเออเฮ้ย หลอด ปลาขาวครับท่านผู้ชม มันจับจังหวะมันหลอดเนาะปลาปลาสร้อยนะครับ จับตาจำพอดีหูจำนะครับสามเส้นนะครับ หนึ่งโตขำครับขำขำจะไปออกจะไปออก โดดนั่นสองโต มาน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  ห้ามลอด ล่องห้ามลอด ก็ล่องห้ามลอดเดี๋ยวออกปลาออกก่อนครับท่านผู้ชม สองโตปลาขาวโตหนึ่งประเภททรายโตนะครับ ปลาปิ้งเกลือ มานมานมาน ปลาสะเด็ดครับปลาสะเด็ด นี่ อยู่ข้างนี้นะครับ จับพอดีเอาไปใส่รอบกบ ลงไปในกระชัง โดดครับโดด สองโตท่านผู้ชม มาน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  ตะเพียนทรายครับ ตะเพียนทรายไส้ใหญ่ เข้ามาตักมา เออเฮ้ย เออเฮ้ย กระโลกกล่อมดี ดินเดียวเดียว ท่านผู้ชมได้หันกระโลกปลาก็นี่ให้มาก้า <laughs> นี่นะครับ เนาะ ลงไปในกระชัง สองโต ติดแล้วติดแล้ว หนึ่งโต นั่น ไหลเข้ามาไหลเข้ามา นั่น ไหลมาไหลมา จะไปลงตัดหันกะ นี่ ปลาลังคอ ตะเพียนทราย ติดคุณทำแล้วท่านผู้ชม ออกกันเนอร์เอาปลาออกกันนะครับ โอ้ติด ปลาก็ติดขี้โคก็เข้าเอา เอาปลาออกกันเนอร์ ปลาขาวปลาขาวเคียก็เข้าปลาขาวลงก็เข้า ช็อตตักปลาหันจะนี่ให้มาก้าท่านผู้ชม นี่ ปลาขาวหลง มัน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  เออเว้ยหนอกเกือกขันเกือกนี่ดู เอาขี้โคอันนั้นออกก่อน สองตัวปรากฏก็ได้ท่านผู้ชม โอ้ต้นนั้นติดที่พี่น้องออกกันนะครับ ปรากฏติดเงงปลานั่นก็ค้ำจำเนาะ ปรากฏครับ หักเงงกันเดียวแก๊กจะปักมือ ลงไปในกระชัง แดดเริ่มจะออกแล้วนะครับแต่เจ้าฝนตกขนาด กำเดียวปลาก็ถ้าจะขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกับชวินต่อไปเลยนะครับยาวๆกันไปเนาะ ติดทำแล้วตะเพนทราย วันนี้ยังมาหมานตะเพนทรายแต่ว่า ลงไป โดดนั่น หนึ่งตัวปลาขาวครับท่านผู้ชม มันติดเนาะมันติดโหมันนะครับ กระลอกยากตักยากนะครับ ตะเพียนทรายทำแล้ว ติดทำแล้ว เก็บหล่อนเลาะหล่อนลอก ออกยาก โอ้ยปลา ปลาคอยหม่นปลาใส่หม่น เนี่ยน้ำขี้เริ่มมีปลาสอยมนขึ้นมาแล้วนะครับ นั่น นั่นหมานหมาน ได้ยังน่ะ โคตรซีอิ๊วดำ เออตกจำได้เป็นได้ไปสปะ โฆษณาต้องเข้าแล้วก็แอบ <laughs> ตกจำ ได้ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ เอ้า บุ๋ม <laughs> ได้ที่ไข่โห ติดขอบคุณครับท่านผู้ชม เอาออกกันเนอะนี่นะครับตะเพียนทราย ติดดีขนาด นั่นติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่ห้ามรุดเออ ตัวน้อยลำ น้อยก็ปล่อยไป รอมันใหญ่ก็มาปิ๊กมาเข้าจำใหม่ ปลาขาว หนึ่งตัว ปลาปีกแดง ติดทำแรกปลาขาวท่านผู้ชมสองโตสามโต รอไปสองโต <laughs> เอาเอาตัวลงดีกว่าเนาะเอาเอาปลาออกกำเดียวครับท่านผู้ชม ปลาขาวปลาขาว เอาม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 าเข้ามานี่ ขาปีกแดง ลงในกระชัง เพนทรายครับหนึ่งโต ปลาขาวครับท่านผู้ชม มานี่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  จะดิ้นไปไหน โอ้มาอยู่มาอยู่ มาอย่างเงียบเงียบ ตะเพียนทราย วันนี้มีหมานตะเพียนทรายแต่แต่ โดดโดดโดด น้องโตตัวนั้นหามรอด เออรอดไปเตะ หนึ่งโต ตะเพนทรายนั่นนะครับท่านผู้ชม หลังขอ โอ้โดดนู่นวิดไปได้อยู่ <laughs>
แม่ทำตั้งแต่เปลี่ยนจำมันนะนั่นมาเนี่ย ทีอ่ะ
จำถี่ก่ะ จำถี่มันก่อ
เออ นักขนาดนั้น เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาอาหารมันก่อน
จำเป็นขี่โคนักอะเนาะ โดดทำแล้ว ลงไปลงไป หมานหมานหมาน โดดนั่น อืมตัวลงหลง
ตัดเนาะตัดตั้งเก้าเนาะ
<laughs> ตัดออกสัก ตัดออกสักศอกหนึ่ง
ร้อนไปรีบ
ก็รีบน้อยก็
เดี๋ยวจะตัดมากันเลย
<laughs> เอาออกสักศอกก็ได้เหรอ มันเติกตาฝั่งได้มันกระลึกกระลึกอยู่ฮะเนาะ โดดปลาตะเพียนใหญ่มานมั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 นโอ้จะมาหามไปติดพุทธ กระโลกมา มาแต่มาแต่ดู มานมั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 นท่านผู้ชม ดู ตัวใหญ่ขนาด ดู มัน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  คุณยายมันตัดขาจำเออ กันก้าว ตัดกันก้าวออกศอกมันเกิดเต้าฝั่งครับกระลึกกระลึกนะ เดี๋ยวจะให้ดู ดูนะครับ วันนี้มีครูตกนะครับ ยายเปิ้นตัดกันเก่าเนาะมันเกิดตับฝั่งนะครับกันเก่ายาวไปหน่อย นี่นะครับบรรยากาศน้ำคีนองนะครับ กำนี้ถ้าจะดีแล้วเนาะ
โอ้ ค่ะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วตะเพียน ตะเพียนครับตะเพียน มามันมานั่นยายก็ได้ฮั่น <laughs> กำนิ่มมาน ตั้งปูนมานแต่ <laughs> น่าโดดอยู่ เอามาอยู่มาอยู่ฟ้าหยัง ป้าบู
ไปแล้วนะ
ป้าบู โตจัดลงฮั่น เออ แปลงน้ำขนมเสร็จเนาะ <laughs> เดี๋ยว กล่องปิวหมด <laughs> ติดกล่องกล่องปิว ลงไปในกระชัง งานโดดโดด ได้อยู่ได้อยู่มาอยู่มาอยู่ มาแล้วมาแล้วติด ปลาสร้อย หนึ่งโตครับปลาขาวท่านผู้ชม ใจงามๆเลย สองโตท่านผู้ชม ติดปุ่นโตหนึ่ง เอาตัวตีดันออกกันเนาะ นี่นะครับ สองโตปลาขาวปีกแดง ปิ่งกับตำบักฮุง แซ่บๆนะครับ มาแล้วสองโตท่านผู้ชม ปลาตองโตหนึ่ง ปลาสร้อยโตหนึ่ง โอ้ตัวปลาสร้อยขำครับเดี๋ยวจะมีเราออกกันเนอะ นี่นะครับปลาสร้อย กับปลาตองนะครับ ปลาตองแป๊บตัวน้อยอยู่เออเฮ้ย ลงไปละ ท่านผู้ชมปลากระดีครับ ทบินกดกล่องตัน ปลากระดีเข้า วันนี้ได้ปลาหลากหลายชนิดขนาดท่านผู้ชม นี่นะครับ ลงไปในกระชัง หมานหมานหมาน ปลาขาวครับท่านผู้ชม มือซ้ายตักล็อก เออ เออเออนี่เออ เจ้าวิ่งอยู่ตั้งซ้ายครับ <laughs> ก็เลยเอามือซ้ายตัก ลงไปลงไปในกระซังในกระซัง มาแล้ว สร้อยปลาสร้อย ปลาสร้อยมนครับท่านผู้ชม เริ่มที่จะบกเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับเนอะหมดแห้งแล้วนะครับ หมดแห้งข้าวต้มแล้วนะครับเนาะเพิ่นว่ากันนะครับ หกเจ็ดชั่วโมงนะครับ ชวินก็ได้ปลาก็ได้อยู่นะครับ ก็ประมาณอยู่นะครับ เดี๋ยวชวินจะสรุปผลงานเลยก็แล้วกันเนาะ สรุปผลงานของชวินคลิปนี้นะครับคลิปยกยอน้ำนองนะครับท่านผู้ชม คุณยายเปิ้นก็หงายจำแล้วนะครับ อันนี้เป็นปลาของชวินเนาะ ในวันนี้นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้ตะเพียนใหญ่ได้ปลาบู ปลาบูมีคุณยายเปิ้นเอาหือนะครับ เปิ้นเอาโจงใส่จำหือเนาะ ปลาขาวปลาสร้อย ปลาหลาดก็ได้อยู่นะครับปลากด ปลากระดี นะครับ เดี๋ยวเธอจะหันภาพเดี๋ยวชวิน สรุปผลงานที่บ้านนำกำนะครับเนาะ นี่นะครับ เยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม สองโลปลาย ปลาร่วมนะครับเด็ดปูต้วย ตกจำเด็ดปูต้วยนะครับ ชวินมาถึงบ้านแล้วนะครับ อันนี้ปลาร่วมของชวินเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ยกยอน้ำหลากวันนี้นะครับไม้ลองน้ำขี้นะครับท่านผู้ชม ชวินได้ปลาหลาดโตหนึ่งนะครับ ปลาตะเพียน มีปลากระดีด้วยเนาะ เรามีมีมีปูด้วยนะครับ ปลาบูนี่คุณยายเปิ้นเอาหือสองโตนะครับ คุณยายดีตกจำนั่นฝั่งตรงข้ามเนาะเพราะว่าเปิ้นไปกินปลาบูนะครับ ชวินได้ปลากระดีด้วย ปลาขาวปลาสะเด็ด ปลาตะเพียนนะครับมันนี่มานอยู่นะครับ ชวินคิดว่าประมาณสักสองโลสามโลนี่น่าจะได้นะครับเพราะเป็นปลาตัวใหญ่เนาะชวินใจยอสามเส้นนะครับจะได้ปลาตัวใหญ่เนาะ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมชวินยอง Channel นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ชวินเตเนอร์ชวินมีกระคำขอบคุณดีจะหือนะครับ สำหรับ ปีปีไอไอ ตีให้กำลังใจชวินมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเนอร์ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยเนอร์ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ชวินเสียงพอแหบหมดท่านผู้ชม ใจเวลา ประมาณหกชั่วโมงเกือบเจ็ดชั่วโมงนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ